สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ ลาลีกาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วงลาลีกาอัปเดต อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ วันนี้พูดคุยกันหลังเกมศึกซูเปอร์โคปาเดเอสปัญญาไฟแนลโฟร์นะครับ รอบรองชนะเลิศคู่ที่สองครับเรอัล มาดริดชนะเรอัล มาร์ยอก้าไปครับ เมื่อคืนวันพฤหัสบดี สามประตูต่อศูนย์ พูดถึงในเรื่องของรูปเกมโดยรวมเนี่ยต้องบอกว่าสนุกเข้มข้นนะครับตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะครับเรอัล มาร์ยอก้า สู้กับมาดริดได้ดีมากๆนะครับ เรียกได้ว่าสร้าง ความอึดอัดให้กับทางทีมชุดขาวได้เกือบตลอดทั้ง เก้าสิบ นาทีเลย ถึงแม้ว่า เรื่องของคุณภาพตัวผู้เล่นเรื่องของ ประสบการณ์นะครับ ศักดิ์ศรีจะเป็นรองก็ตาม แต่ว่าทีมของยาโกบาลาซาเต้ยกระดับเกมการเล่นขึ้นมาสู้กับ ทีมยักษ์ใหญ่อย่างมาดริดได้อย่างน่าชื่นชมทีเดียวนะครับ กับระบบ back four เนี่ยนะครับ เวลาถอยมารับก็จะมีโอมามาสกาเรลนะครับ มี ดรานี่โรดริเกสนะครับ ลงมา ช่วยเล่นเกมรับด้วย ทำให้เกมของ เรอัล มาร์ยอก้าค่อนข้างที่จะแน่นมากในแดนหลังนะครับ และก็แท็กติกสำคัญของยาโกบาลาซาเต้ก็คือไม่บิ้วเลยครับ เล่น ง่ายๆจับบอลได้วางยาวครับ ใช้โอกาส การเล่นเนี่ยนะครับ ไม่เปลืองนะครับ ไม่ต่อบอลเยอะ พยายามพุ่งไปถึงพื้นที่สุดท้ายแล้วจบเพลย์ให้ได้นะครับ ก็ตัดแล้วโต้ แล้วก็ performance แต่ละคนก็คือเล่นออกมาได้เข้มข้น จังหวะปะทะ ห้าสิบห้าสิบ ถือว่า ทำได้ดีมากนะครับ ทำให้สกอร์ครึ่งเวลาแรกเนี่ยออกมา ศูนย์ประตูต่อศูนย์ พูดถึงทางฝั่งของมาดริดเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่พวกเขาเล่นได้ดีนะครับ การเข้าปะทะแข็งแกร่งนะครับ การครอบครองเกม พาสบอลเท้าสู่เท้า ทำได้ดีเพียงแต่ว่าจังหวะสุดท้ายนะครับ ยิงเฉี่ยวไปเฉี่ยวมาจบไม่คมจบไม่ขาดนะครับ นักเตะอย่างวินิซิอุสจูเนียร์ก็ปะทะกับทางด้านของปาโบมาเฟโอแล้วก็เจอกับความยากลำบากนะครับ ทั้งการยั่วยุจากมาเฟโอแล้วก็ความแข็งแกร่งในเกมรับของมาเฟโอทำให้ทางด้านวินิเนี่ยไปไม่เป็นเหมือนกัน ขณะที่เคลียนเอ็มบัปเป้ขยันนะครับ ในเกมเมื่อคืนวันพฤหัสบดี หาช่องวิ่งเอาบอลนะครับ เพียงแต่ว่าหลายครั้งครับในจังหวะที่ได้ยิงประตูเป็นการยิงแบบมุมบังคับ ซึ่งทำให้โดมินิกกรีฟเนี่ยเดาได้ค่อนข้างง่าย ถึงแม้ว่าลูกยิงมันจะเป็นลูกยิงที่ค่อนข้างแรงตรงกรอบก็ตามทีนะครับ คนที่ผมมองว่าโดดเด่น ในแดนกลางของมาดริดก็คือจู๊ด เบลลิงแฮม มีส่วนร่วมกับเกมตลอดนะครับแล้วก็ในพื้นที่สุดท้ายก็จะโผล่ไปในจังหวะที่สำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นการรับบอลต่อเกมไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปถึงแล้วเปิดให้เพื่อนหรือสุดท้ายเป็นคนจบด้วยตัวเองนะครับก็ต้องบอกว่าจู๊ดทำได้อย่างโดดเด่น ในช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ยจุดที่เปลี่ยนก็คือ ประตูที่เกิดขึ้นนะครับในนาทีที่หกสิบสี่ ที่ต้องบอกว่าก็ต้องให้เครดิตกับวินิซิอุส จูเนียร์รวมไปถึงการหม่งของโรดรีโก้ โกเอสที่พุ่งไปชนเสานะครับก่อนที่จู๊ด เบลลิงแฮม จะเป็นคนซ้ำดาบที่สามเข้าไปดาบสองเนี่ยเป็นเอ็มบัปเป้ซึ่งจริงๆก็น่าเข้านะครับแต่ก็ติดบล็อกออกมา พอประตูนี้เกิดขึ้นเนี่ยทำให้สถานการณ์เปลี่ยนมาดริดปลดล็อกคลายความกังวลมายอร์ก้าซึ่งเล่นตื้อไปเรื่อยๆเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์แล้วก็ดันมากขึ้นเพื่อที่จะหวังขึ้นไปทวงประตูตีเสมอ ซึ่ง มันไม่ใช่แนวทางที่มายอร์ก้าถนัดนะครับขยับขึ้นไปเล่นรุกก็ต้องเปิดพื้นที่ในแนวรับมากขึ้นนะครับแต่ก็ทำให้มาดริดเองก็ยังไม่สามารถที่จะ ทะลวงประตูเพิ่มได้อย่างง่ายดายนะครับก็ต้องชมว่ามายอร์ก้าเองก็ฟิตมากครับขึ้นลงไม่มีหมดเลยนะครับส่วนมาดริดเองเนี่ยนะครับนอกเหนือจากที่ได้เอ่ยไปแล้วอีกคนหนึ่งที่ผมมองว่าทำหน้าที่ได้ดีเลยก็คือลูคัสบาสเกตในเรื่องของเกมรุกเติมไม่ขาดเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสยิงด้วยส่วนเกมรับก็ทำได้ค่อนข้างดีมีไม่กี่จังหวะนะครับที่โดนโยฮันโมฮิก้าเล่นงานส่วนทางด้านของแฟกลองเมนดี้นะครับเกมรับนี่ต้องบอกว่าทำได้ดีทีเดียวเช่นเดียวกับชัวเมนี่ที่แม้ว่าจะโดนประธานแล้วก็ถูกเปลี่ยนออกไปเนี่ยนะครับก่อนหน้าที่ผ่านมาก็ถือว่าทำได้ดีเป็นตัวตั้งบอลเปิดบอลได้ดีเช่นเดียวกับอันโดร รูดิเกอร์นะครับอาจจะมีจังหวะประทะไม่มากนักสำหรับรูดิเกอร์แต่ว่าก็ทุกครั้งที่มีการประทะก็ทำได้ดีแล้วก็ที่สำคัญที่โดดเด่นของรูดิเกอร์คือตามเก็บบอลจังหวะสองได้ตลอดตรงนี้มีประโยชน์มากทำให้เกมของมาดริดเนี่ย ไหลลื่นเป็นไปอย่าง ต่อเนื่องนะครับแถมบางจังหวะยังขึ้นไปสนับสนุนเกมรุกผลักดันเกมรุกให้กับทีมด้วยนะครับคนที่มีงานน้อยสุดก็น่าจะเป็นติโบกุกตัวเพราะว่าเอาจริงมายอร์ก้ามีโอกาสสร้างความหวาดเสียวไม่มากเท่าไหร่จังหวะรับแล้วโต้เนี่ยอาจจะทำได้แต่ว่าโอกาสจบสกอร์แบบ จะจะเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับประตูของจูด พอเกิดขึ้นสร้างความแตกต่างนะครับมาดริดคลายความกังวลแล้วก็ เล่นกับสถานการณ์ได้ดีนะครับจังหวะ ก็ช้าลงพยายามที่จะดึงให้มายอร์ก้าเข้ามาครับพวกเขาอาศัยทักษะ skill ที่เหนือกว่ารับบอลครองบอลนะครับฆ่าเวลาบีบให้มายอร์ก้าเข้ามาแล้วก็หาโอกาสโจมตี ซึ่งเอาจริงๆก็ต้องบอกว่ากว่าจะได้ประตูที่สองซึ่งเป็นประตูที่ทำให้มายอร์ก้า เรียกได้ว่า กลับมาสู่เกมไม่ได้ก็คือนาทีที่เก้าสิบเอ็ดแล้วนะครับ ต้องชมจังหวะให้บอลของบราฮิม ดิอาซตัวสำรองลงมาแล้วก็สร้างความคึกคักให้กับทีมโดยเฉพาะในส่วนของเกมรุกนะครับจ่ายลูกนั้นแล้วก็มาร์ตินบอลเยนสกัด พลาดเข้าประตูตัวเองพอ สองศูนย์ เกมจบเลยนะครับก่อนที่ลูคัส บาสเกสจะมาเปิดบอลโค้งแบบสุดสวยให้โรดริโก้เข้าชาร์จที่เสาสองเป็นประตูให้มาดริดชนะไปอย่างเด็ดขาดสามประตูต่อศูนย์ถามว่า นักเตะที่โดดเด่นที่สุดเนี่ยผมยกให้กับจู๊ด เบลลิงแฮมนะครับอย่างที่บอกว่ามีส่วนร่วมกับเกมตลอดแล้วก็ในส่วนของพื้นที่สุดท้ายก็ยังโผล่ไปนะครับมีส่วนสำคัญอยู่ตลอดแล้วก็จะเป็นคนยิงประตูขึ้นนำซึ่งเป็นประตูสำคัญมากๆให้กับทีมด้วยนะครับนำทีมคว้าชัยชนะ ก็ผมยกให้เป็น Man of the Match เป็น เอ็ม วี พี ได้เก้าคะแนนเลยนะครับส่วนคนอื่นๆก็ถือว่าวันนี้นะครับทำหน้าที่ได้ดีทั้งนั้นเลยน่าสนใจทีเดียวครับการเข้าไปชิงชนะเลิศกับบาร์เซโลนาเกมน่าจะออกมาสนุกตื่นเต้นแล้วก็ถือว่าเป็นการล้างแค้นนะครับของเรอัล มาดริดไกลๆด้วยเพราะว่าในเอลกลาซิโกเวอร์ชันลาลีกาโดนมาเต็มๆเลยนะครับที่ซานติอาโกเบเนเบลศูนย์ประตูต่อสี่ นัดนี้จะเป็นยังไงครับสลับฉากมาเป็นซูเปอร์โคปาเดเอสปัญญาที่ซาอุดิอาระเบียน่ารักน่าลุ้นจริงๆครับมาดริดบาร์ซ่าศึกเอลกลาซิโกนอกสเปน